สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กับที่สวน
จ้ะ
ทำไมถึงทำคอกวัว2ที่ครับคุณยาย
อย่าให้เปียกจ้ะ
อย่าให้มันเปียก
จ้าถ้าเปียกทางโน้นก็ยายมาทางนี้
ถ้าเปียกทางนี้
เปียกทางนี้ยายไปบ้านเอาปุ๋ยมันออกมาก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปอีก
โอ้ ครับผม
จ้ะ
แสดงว่ายายให้ความสำคัญเรื่องคอกวัวมากเลยเนาะ
จ้ะ
ห้ามเปียกเลยเหรอครับคุณยาย
ให้ลมไปทางนี้ก็เกี่ยวทางนี้ไปมันจะง่ายดี
อ๋อเราอย่าเกี่ยวสวนทาง
จ้ะ ตามช่วงมันไปลมมันไปนะ
ครับผมตามที่มันล้มไปใช่ไหม
จ้า
อย่าเกี่ยวสวนทางมัน
เกี่ยวสวนทางมันยาก
มันยากคือถ้าหญ้าแพงโกล่าล้มไปทางนั้นก็
จ้า เกี่ยวไปทางลมไปเลยทางช่วงมันจะเกี่ยวง่ายดี
อ๋อ ครับผม สวัสดีครับคุณยาย
จ้า
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นาจ้ะ
บ้าน
บ้านพ่อจ้ะ
ตำบล
ประดู
อำเภอ
สำโรงทาบ
จังหวัด
สุรินทร์
คุณยายชื่ออะไรครับ
ชื่อนางแตงจ้ะ
อะไรนะครับ
นางแตงขันทอง
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับอันนี้คือหญ้าของคุณยายเนาะ
จ้า
ยายปลูกหญ้าอะไรบ้างครับ
ยาทุ่งกุลากับแม่เตี้ยจ้ะ ทุ่ง
หญ้าแพงโกล่า แพงโกล่า
แพงกุลา
ครับผมยายบอกว่าหญ้าอะไรนะ
ทุ่งกุลา
ยังทุ่งหญ้าทุ่งกุลา
แพงกุลา
แพงโกล่าครับผม
ลานยายบ่หู
ครับผมอีกอันหนึ่งหญ้าเลยยาย
แม่เตี้ยจ้ะ
แม่เตี้ย
จ้ะ
แม่เตี้ยนี่น่าจะต้นโตไวนะคุณยายนะเขาเรียกว่าเนเปียครับคุณยาย
จ้ะจ้ะ แม่เตี้ย
เนเปีย
เมเตี้ย
เนเปีย
โอ้เน
เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เนเปีย
เนเตีย
ไม่ใช่เนเปีย เนเปีย
เนเปีย
โอเคนะครับ
เนเปีย
เนเปียกับแพงโกล่า
แข่งกูล่า
แพงโกล่าเนาะ
จ้ะ
มาคุณยายมาคุณยายปลูกหญ้าเนเปียกับหญ้าแพงโกล่าเนาะ
โอ้ย จ้ะ
อันไหนที่คุณยายคิดว่ามันเหมาะกับการเลี้ยงวัวครับ
เหมาะทั้งสองอย่างจ้ะ
ครับผม
จ้ะ
อันไหนวัวกินดีกว่ากันทั้งนั้น
กินดีทั้งสองอย่าง
กินดีทั้งสองอย่างเลย
จ้ะจ้ะ
ครับผมและอันไหนมันดีที่สุด
ก็ยายก็ว่าดีทั้งสองมันละมันเยอะนี่
ตัวนี้เหรอครับคุณยาย
จ้ะ
คือเกี่ยวปุ๊บเป็นยังไง
เกี่ยวปุ๊บก็ไปไม่ได้สีไม่ได้อะไรให้ไปกินเลยนะ
อ๋อ
จ้ะจ้ะ
อันนี้คือข้อดีของหญ้าแพงโกล่า
จ้ะ
คือเกี่ยวปุ๊บเนี่ย
จ้ะเกี่ยวพับให้กินเลยไม่ได้สีไม่ได้อะไรนะ
ก็คือสามารถที่จะเอาไปใส่ได้เลย
จ้ะ
เห็นว่าคุณยายได้ขายด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ก็ขายในเฮ้ย
ขายกิโลละเท่าไหร่ครับคุณยาย
จะรู้5 บาทจ้ะ
มีคนมาซื้อตลอดไหม
ซื้อตลอด ช่วงหัวปีคนมาซื้อบ่อย
อ๋อครับ
ช่วงข้าวไม่ ยังไม่ทันกำลังหว่านข้าวนะ
ครับผมขายดีเลย
กำลัง จ้ะขายดี
อ๋อ พื้นที่ขนาดนี้เนี่ยขายได้เงินเท่าไหร่ครับคุณยาย ถึง 4-5 พันไหม
หญ้าไม่ทันได้ปลูกเยอะนะว่านี่
ครับผม
เป็นพันนี่
เป็นพันเหมือนกัน
จ้ะ ขายแล้วก็เอาปุ๋ยใส่ก็หว่านรดน้ำก็ขึ้นอีก
แค่นั้นจริงๆ
จ้ะขึ้นไวด้วยนี่ขึ้นเร็ว
อ๋อ ขึ้นไวด้วยใช่ไหมครับ
จ้ะ
อย่างเช่นที่คุณยายตัดเนี่ยอีกสักกี่วันถึงจะได้มาตัดอีกทีครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ขึ้นอีกแล้วนี่
เต็มอีกแล้วอ๋อ1
จ้ะ
อาทิตย์แค่นั้นเหรอครับคุณยาย
จ้ะ จ้ะ
คุณยายคิดว่าปลูกหญ้านี้ดีกว่าทำนาไหม
ดีจ้ะ ตอนช่วงนี้นามันสูงนาดอนเลยไม่ค่อยมีน้ำ
อ๋อครับผม
จ้ะเลยอยากปลูกหญ้า
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ทำให้ถูกกับพื้นที่เลย
จ้ะ
คือถ้าพื้นที่เราสูงก็ให้ปลูกหญ้า
จ้า
ถ้าพื้นที่ต่ำก็ทำนา
จ้า
อ๋อครับผมคุณยายครับเห็นคุณยายบอกว่าคุณยายปลูกหญ้าก่อนแล้วคอยเลี้ยงวัวใช่ไหมเพราะอะไรครับคุณยาย
จ้า จ้า เพราะอยากเลี้ยงวัวก็ปลูกหญ้าก่อน
ปลูกหญ้าก่อน
จ้ะ
ถ้าไม่มีหญ้าเป็นยังไงบ้าง
ถ้าไม่มีหญ้าก็ลำบากถ้าเอาวัวมาก่อนก็ได้แต่ว่ามันลำบากหน่อยลำบากเรื่องหญ้านะ
ลำบาก
จ้ะ
คือถ้าเกิดว่าเราวางแผนดีก็คือเรามีหญ้าก่อนก็จะสบาย
จ้า
อ๋อครับผม
จ้าจ้า อันนี้หลานไปให้ถือช่วงมันจะเกี่ยวง่ายนะ
คือยังไงครับคุณยาย
มันลมไป เอาช่วงมันลมไปนะมันเกี่ยวง่าย
อ๋อเวลาเกี่ยวหญ้าแพงโกล่าต้องดูทิศทางลมด้วย
จ้ะ นี่มันลมมาทางนี้แล้วเกี่ยวทางโน้นมามันจะง่ายดีนะ
อ๋อครับผมแสดงว่า
จ้ะ
หญ้าแพงโกล่านี่ก็ต้องดูทิศทางของลมด้วยถ้าลมพัดไปทางไหนก็เกี่ยวทางนั้น
จ้ะ
อย่างนั้นเลยเหรอครับคุณยาย
เกี่ยวไปทางนั้นมันจะเกี่ยวง่ายนะ
ครับผม
ให้ลมไปทางนี้ก็เกี่ยวทางนี้ไปมันจะง่ายดี
อ๋อเราอย่าเกี่ยวสวนทาง
จะ ตามช่วงมันไปลมมันไปนะ
ครับผมตามที่มันล้มไปใช่ไหม
จ้า
อย่าเกี่ยวสวนทางมัน
เกี่ยวสวนทางมันยาก
มันยากคือถ้าหญ้าแพงโกล่าล้มไปทางนั้นก็
จ้า เกี่ยวไปทางลมไปเลยตามช่วงมันจะเกี่ยวง่ายดี
อ๋อ ครับผม
จ้า
แสดงว่าเกี่ยวมานานเหมือนกันเนาะ
จ้า
<laughs> ถึงรู้เนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับผมแล้วทำไมคุณยายไม่ใช้เครื่องเกี่ยวหญ้าล่ะครับ
เครื่องลุงไม่ถนัดเครื่อง จ้าเลยยายเอาตะเกียวเกี่ยวตลอดเลย
เกี่ยวมือ
จ้าลุงก็เอาตะเกียวตลอด
ครับผม
เขาไม่ถนัดเครื่องนะ
อ๋อใช้เกี่ยวมือดีอันนี้คือคอกวัวของคุณยายเนาะ
จ้า จ้า
มี2ที่มีที่บ้านกับที่สวน
จ้า
ทำไมถึงทำคอกวัว2ที่ครับคุณยาย
อย่าให้เปียกจ้ะ
อย่าให้มันเปียก
จ้าถ้าเปียกทางโน้นก็ยายมาทางนี้
ถ้าเปียกทางนี้
เปียกทางนี้ยายไปบ้าน
โอ
เอาปุ๋ยมันออกมาก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปอีก
้ ครับผม
จ้ะ
แสดงว่ายายให้ความสำคัญเรื่องคอกวัวมากเลยเนาะ
จ้ะ
ห้ามเปียกเลยเหรอครับคุณยาย
ก็เปียกเฮ้ยเวลาเปียกก็เปียกให้นาย
แต่ว่าคุณยายไม่อยากให้เปียก
จ้า
เพราะอะไรถึงไม่อยากให้เปียกครับ
เวลามันเปียกก็นอนยากลำบากเวลาจะนอนมันลำบากนะจ้าจ้าจ้า
เวลาวัวนอนนอนยากครับผม
จ้า จ้า
ก็เลยทำให้คอกวัวแห้งตลอดเนาะ
จ้า
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
จ้า
สังเกตเห็นว่าคุณยายผูกเชือกวัวไว้เกือบทุกตัวเลยเนาะ
จ้า
ผูกไว้ทำไมครับคุณยาย
ยานมันชนกันจ้ะ
อ๋อ กลัวมันชนกัน
ชนตัวเล็กๆจ้ะ
อ๋อ อันนี้ก็ผูกหมดเลยเนาะ
จ้ะ
ช่วยได้ไหมครับคุณยายอย่างนี้ ดีขึ้น
ดีขึ้นจ้ะ
ครับผมนะ อันนี้คือคอกวัวของคุณยาย
จ้า
คุณยายเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
สายพันธุ์ไทย
วัวไทยบ้านเรา
จ้า
ทำไมถึงเลี้ยงวัวสายพันธุ์นี้ครับ
ไทยบ้าน ยายอยากได้พันธุ์นี้จ้ะ
อยากได้พันธุ์นี้เพราะอะไรครับคุณยาย
จ้า เพราะเลี้ยงง่ายจ้ะ
เลี้ยงง่าย
จ้า
อันนี้คือวัวของคุณยายเนาะ
จ้า
เช้ามาให้กินฟาง
จ้า สายๆก็ให้กินหญ้า
สายๆให้กินหญ้า
จ้า
แล้วตอนหลังจากนั้นล่ะครับ
กินฟางอีกสลับไปสลับมาจ้ะ
กินฟางอีก อ๋อครับผมได้วัวไปผูกข้างนอกบ้างไหมครับคุณยาย
จ้ะ ผูกข้างนอกจ้ะ
สาเหตุที่เราผูกวัวข้างนอกนี่เพราะอะไรครับคุณยาย
ให้มันแห้งคอกจ้ะแล้วยายออกผูกข้างนอกจ้ะ
อ๋อ ครับผม
จ้ะ
ก็คือยายจะเอาวัวผูกข้างนอกอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
ครับผมให้มันได้ยืดเส้นยืดสายเนาะ
จ้ะให้ยืดเส้นยืดสายให้ออกเดิน
ครับผม
จ้ะ
ตอนนี้คุณยายกำลังจุดไฟไล่ยุง
จ้า
ทำไมต้องจุดไฟไล่ยุงครับคุณยาย
อย่าให้ยุงกัดวัวจ้ะ
ช่วยได้จริงๆไหม
จ้ะ
ดีขึ้นบ่
ดีขึ้นจ้ะ จ้ะ
อันนี้คือวัวของคุณยายเนาะ
จ้ะ
ครับผมคุณยายเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้ยตั้งแต่เลี้ยงหลายปีแล้ว
เลี้ยงหลายปีแล้ว
จ้ะ
เคยคิดอยากจะเลี้ยงวัวตัวใหญ่ๆไหมคุณยาย
ก็อยากคิดอยู่แต่ว่าไม่ได้
ตอนนี้คุณยายจะเอาขี้เลื่อย ดังไฟไล่ยุงให้วัวใช่ไหมครับคุณยาย
จ้า
ทำยังไงบ้างครับคุณยาย
ดังไฟให้ยุงมา ไล่ยุงจ้ะ
ครับผมคุณยายทำยังไงบ้างครับ
ก็เอาขี้เลื่อยใส่ไฟจะให้มันมีฟันจ้ะ
ให้มีควันเยอะๆเหรออ่ะเชิญเลยครับคุณยายถ้างั้น
จ้า ให้มีฟันเยอะๆให้ไล่ยุงออก
อ๋อนะ
อย่ายุ่งอย่าให้มายุ่งมาเข้ามา
ครับผม
อย่าให้กัดวัว จ้า
ใช้ขี้เลื่อยกองนี้เหรอครับ
จ้า
อยู่ได้ทั้งคืนไหมคุณยาย
ก็ใส่ไปเรื่อยๆจ้ะเวลาไฟจะดับก็ใส่อีกจ้ะ
อ๋อ ครับผม ช่วยได้ไหมครับ
ช่วยได้จ้ะช่วยยุง ให้
ช่วยไล่ยุงได้
จ้าช่วยไล่ยุงได้ยุงมันหนี
อ๋อ ควันเยอะ
ฟันเยอะยุงก็หนียุงไม่เข้ามา
ครับผม
อย่าให้กัดวัว
อ๋อเมื่อก่อนคุณยายใช้อะไรนอกจากขี้เลื่อยครับใส่ข้างบนนี่หรือใส่ขี้เลื่อยมาตลอด
ใส่ตลอดบางทีก็เอา ขี้วัวมาใส่
ครับผม
ดังไฟแล้วก็เอาขี้วัวมาใส่เอาฟางใส่ใส่แล้วก็เอา ขี้วัวใส่ก็ให้มันมีฟันเยอะ
ครับผม คือคุณยายลองมาแล้วเนาะ
จ้ะ
ขี้วัวกับขี้เลื่อยเนี่ย
จ้ะ
ตัวขี้เลื่อยเนี่ยจะให้ควันเยอะมากเลย
จ้ะ
อ๋อ
จ้ะจ้ะ
แต่ว่าข้อเสียของขี้เลื่อยคือหมดไว
จ้ะ จ้ะ
อ๋อแต่ว่าควันนี่ไม่ต้องห่วงเลย
จ้ะ
เยอะมากเลยใช่ไหมครับคุณยาย
จ้ะเยอะมากเลยจ้ะ
อ๋อ ครับผม
ถ้ามีฟันหมดก็เอาออกไปใส่อะไรก็ดีขึ้นนี่
อ๋อเป็นปุ๋ยได้ด้วย
ปุ๋ยเป็นปุ๋ยด้วยจ้ะ
อ๋อ โอเคครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ
แสดงว่าได้สองอย่างเลยเนาะ
จ้ะ
ได้ไล่ยุงให้วัวแล้วก็ได้เป็นปุ๋ยด้วย
จ้ะ
ครับผม
จ้ะ
ยายครับเห็นว่ายายเคยปลูกพริกขายด้วย
จ้ะ
ทำไมไม่ปลูกช่วงนี้ครับคุณยาย
ฝนตกดินแฉะก็ปลูกไม่เป็นมัน ออกรากไม่ได้นะดินมันเปียก ถ้าดินแห้งมันจะออกราก
อ๋อ
ง่ายดีแล้วก็ขึ้นเร็วด้วย
ครับผม
จ้ะถ้าดินเปียกปลูกก็ไม่ค่อยเป็นนะปลูกไม่เป็นมันตาย
ครับผม
ถ้าดินแห้งมันขึ้นเร็วติดแล้วก็ ควรดินแล้วก็เอาปุ๋ยใส่รดน้ำแล้วก็ขึ้นเร็วด้วย
อ๋อรากมันชอนใช้ได้ดี
ถ้าดินแห้ง จ้ะ
บางคนเขาบอกว่าปลูกของฤดู ฝนดีไม่ดีใช่ไหมคุณยาย
ก็ไม่ค่อยดีนะถ้าดินมันไม่แห้งนะปลูกพริกนะจ้ะจ้ะ
ครับผม โอเคครับ
ให้ดินแห้งมันปลูกดีปลูกง่าย
ครับผม
จ้ะ
สุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณยายฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำยังไงบ้างครับ
โอ้คุณยายก็ว่า ถ้าอยาก เลี้ยงวัวก็ปลูกหญ้าก่อนเนาะ
ครับผม
ปลูกหญ้าแม่
แพงโกล่า
แหงโกล่า
ครับผม
แหงโกล่าก็
ครับผม
แม่ <laughs> ลืมไป
เนเปีย
แพงโกล่าแม่ <laughs> แม่เตี้ยเด้อ มันขึ้นดีเนาะขึ้นไว
ครับผม
วัวจะได้กินเร็วกินไวนะ
ครับผม
จะได้ทันวัวทันอะไรถ้าเลี้ยงวัวนะ
ครับผม
จ้า
ก็ประมาณนี้เนาะ
จ้าประมาณอาทิตย์กว่าก็ได้เกี่ยวแล้วเกี่ยวออกก็ได้เกี่ยวอีก
โอเคครับ ครับผม ครับผม
จ้าเอาปุ๋ยหวานในรดน้ำในนิดหน่อยก็ขึ้นเร็ว
โอเคครับ ครับผม
จ้า
ก็ประมาณนี้เนาะ
จ้า
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชม <laughs> มีความสุขกับการรับชม
จ้า
เจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ